ก็เป็นคนลูกชาวนา ทำไร่ทำนาพ่อแม่ก็เป็นคนที่ ก็ ยากจนไม่ค่อยมีฐานะอะไรครับ ก็มาประกอบธุรกิจเป็นพนักงานเป็นช่าง อยู่โรงงานแผนกถ่านไฟฉาย เป็นช่าง ซ่อมบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างเงินเดือน1,100 100 1,100
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้ เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัวเอง
ก็ถามว่าทำธุรกิจตรงนี้ก็ ประสบความสำเร็จ ที่เราทำมา เพราะเป็นคนที่ยึดถือ ทำอะไรมีความจริงใจและมีความมานะอดทน ยึดถือเรื่องความอดทน ความภาคเพียรเนี่ยความซื่อสัตย์ยึดถือมั่นในตัว